การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนถึงพ่อแม่จะทิ้งไปแต่เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน เช่นเคยนะคะใครที่อายุ 13 ปีขึ้นไปหรือต่ำกว่าแต่ผู้ปกครองไม่ซีเรียสก็อย่าลืมแวะไปช่องแยก Lovely Sakura Go Up ด้วยนะ สำหรับแนวทั่วไปของวันนี้เนี่ยมาจาก2หัวข้อนี้เลยค่ะ ฉันชื่อฟีฟ่าค่ะพ่อกับแม่ฉันน่ะไม่ค่อยมีเวลาให้เท่าไหร่หรอกฉันอยู่กับพี่เลี้ยงที่ชื่อนิดดา พี่นิดดาคะหมู่เนี้ยพ่อกับแม่ไม่ค่อยกลับบ้านบางวันก็ไม่กลับเลยทำไมกันคะ
ไม่มีอะไรหรอกลูก ฟีฟ่า พ่อกับแม่เราเขาอาจจะงานยุ่ง
พี่นิดดามักจะตอบแบบนี้กลับมาเสมอแต่ฉันกลับรู้สึกว่าเธอซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในสีหน้า พี่โดมขากิฟน่ะอยากได้รถคันใหม่
เอ๊ะ แต่ว่าคันเก่ามันก็ยัง
คันเก่าก็ส่วนคันเก่าสิคะคันใหม่มันออกใหม่จะได้สมหน้าสมตา ไม่เอาน่านนท์ช่วยรออีกนิด
พี่นาดาก็พูดแบบเนี้ยมาหลายปีแล้ว แต่พี่ก็ยังไม่ยอมเลิกกับสามี
อย่าน้อยใจไปเลยอีกไม่นานแล้วแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะเรื่องใหญ่ฟีฟ่าพี่ไม่เอาไปเกะกะแน่
เฮ้ย น้องฟีฟ่า น่าสงสารนะ ถ้าต้องมารู้อะไรแบบนี้น่ะ ทั้งพ่อทั้งแม่ก็อยู่กับกิ๊ก ทิ้งลูกเอาไว้กับฉัน ทั้งที่เด็กมันไม่ได้ขอมาเกิดแท้ๆ
นี่โดมอย่ามาว่าแต่ฉันนะคุณน่ะมันก็พอกัน
ใช่ ผมยอมรับว่าผมก็มี แล้วผมก็พร้อมที่จะไปหย่า
ดีเลยยังไงยายฟีฟ่าเนี่ยก็ติดแม่นิดดาอยู่แล้ว และนั่นก็เป็นวันสุดท้ายที่ฉันได้อยู่กับพ่อและแม่เพราะหลังจากนั้นฉันก็ถูกส่งไปอยู่กับพี่นิดดาถาวร
ตั้งใจเรียนนะลูก ฟีฟ่า เดินไปโรงเรียนดีๆ
ค่ะพี่นิดดาขอบคุณนะคะที่พี่นิดดาช่วยดูแลฟีฟ่ามาตลอด
ฟีฟ่าเอ๋ย ทุกวันนี้ที่พี่ทำไม่ใช่แค่เพราะต้องการเงินเดือน พี่ผูกพันกับเรานะ
ความโชคดีของฉันนั้นฉันไม่ได้มีแค่พี่นิดดาเป็น safe zone เท่านั้นฉันยังมีเพื่อนอีกคนนึง และนี่ก็คือปูม้าเพื่อนสนิทของฉัน พวกเราอยู่ห้องเรียนเดียวกันแถมตัวติดกัน เรียกได้ว่าไม่ว่าจะไปเรียนคาบไหนพวกเราจะนั่งข้างกันเสมอ ปูม้าดูนี่สิ
เอ๊ะ อะไรกันน่ะ ฟีฟ่า นี่เราสองคนไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน
คงต้องยอมรับความจริงล่ะแต่ว่าหลังจากนี้จะเอายังไงดีล่ะ ตั้งแต่วันนั้นมาพวกเราสองคนก็คิดหนักเลยล่ะค่ะทำยังไงได้คนเคยอยู่ด้วยกันตลอด ปูม้ายังไงก็ลองหาเพื่อนในชั้นเรียนใหม่ดูก่อนนะ ทั้งฉันและปูม้าไม่ได้เป็น introvert แต่ว่าเรากลับเข้ากับเพื่อนในชั้นเรียนใหม่ไม่ค่อยได้ มันก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนชั้นเรียนใหม่จะไม่ดีนะอาจจะเป็นเพราะว่าเราสองคนยังไม่ยอม move on จากกัน ไม่ว่าจะใครก็มาแทนปูม้าไม่ได้หรอกก็ฉันผูกพันกับปูม้ามากนี่ นี่ปูม้าจะเป็นเหมือนกันไหมนะแล้วเธอจะหาเพื่อนได้หรือเปล่า
อ้าว กลับมาแล้วเหรอ ฟีฟ่า ทำไมเดินคอตกมาแบบนั้นล่ะ
เฮ้ยพี่นิดดาเรื่องมันเศร้าค่ะก็ฟีฟ่ากับเพื่อนสนิทไม่ได้อยู่ห้องเรียนเดียวกันน่ะเทอมเนี้ย
อ้อ อย่างนี้นี่เอง ฟีฟ่า อย่าเพิ่งเศร้าไปเลยนะ ทุกอย่างมีทางออก
พี่นิดดาคิดอะไรดีๆออกเหรอคะ
ก็ถึงแม้ไม่ได้อยู่ชั้นเรียนเดียวกัน แต่เวลาพักหรือก่อนเข้าเรียนเนี่ย ก็อยู่ด้วยกันได้ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
จริงด้วยและคำพูดนั้นก็เหมือนกุญแจที่ทำให้ฉันคิดอะไรออก นี่ปูม้าต่อไปเนี้ยเรามานัดเจอกัน3เวลานะ
เอ๊ะ ฟีฟ่า จริงด้วยสิ เช้ากลางวันเย็น ทำไมตอนแรกฉันถึงได้คิดไม่ออกนะ
เมื่อตกลงกันได้ดังนั้นช่วงเช้าก่อนเข้าเรียนของทุกวันเราสองคนจึงมานั่งด้วยกันก่อน ทำยังไงได้ล่ะ ก็เพื่อนคนนี้ฉันรักมาก เขาเป็น safe zone รองมาจากพี่นิดดาเลย โลกใบนี้ไม่ได้ใจร้ายกับฉันจนเกินไป เพราะถึงแม้พ่อกับแม่จะเกี่ยงกันทิ้งฉัน ฉันก็ยังมีเพื่อนที่ดี และพี่เลี้ยงที่น่ารัก
ปูม้า ฟีฟ่า เชื่อแล้วจ้า ว่าซี้กันจริงๆ นี่แม่คุณทำไมไม่ย้ายไปอยู่ด้วยกันซะเลยล่ะ
เอ้าอย่ามาแซวแบบนี้นะ อยากให้เป็นแบบนั้นจะแย่ คุณครูสวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีค่ะ
อ้าว เจอตัวพอดี แม่คู่แฝดปาท่องโก๋ไปไหนไปกัน พวกเธอน่ะ ผลการเรียนก็ไม่ได้แย่ แถมแยกจากกันไม่ได้แบบนี้เนี่ย สนใจไปแข่งงานวิชาการด้วยกันไหมจ๊ะ ว้าวโอเคเลยค่ะ
ว้าวโอเคเลยค่ะ
เชื่อได้เลยค่ะ ว่าทั้งฉันและปูม้าก็จะเป็นเพื่อนเก่าที่ไม่เคยเก่าเลยอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าเรื่องเพื่อนที่ต้องแยกห้องเรียนกันเนี่ยจะเป็นเรื่องจริงจากน้องคนที่ขอด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้นอกจากกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ส่วน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย